แดง เราก็ต้องใส่ไข่มดแดงเน้นๆอืม นี่นะคะ แล้วตอนนี้ก็จะเตรียมเป็นนึ่ง นี่ น่ากินไหม ทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าก็จะพามาทำห่อหมกไข่มดแดงนี่นะจ๊ะ ห่อหมกไข่มดแดงก็จะมีไข่มีไข่มดแดง อันนี้ย่าก็ซื้อไข่มดแดงมาเนาะแช่ช่องฟิตไว้ นี่ค่ะ มีไข่มดแดง มีวุ้นเส้น มีหอมแดง แล้วก็มีพริกแกงเผ็ด โหระพานี่นะคะ แล้วก็ย่าก็จะใช้กะทิกล่องเนาะ นี่นะคะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ชอบไข่
ย่าก็จะไม่ใส่หมดนะ เดี๋ยวก่อน โอ้ตีไข่ก่อน ไข่ไก่ สี่ฟอง แป๊บนึงเนาะ ปรุงรสไปเลย เพราะว่าเราจะตีให้มันแตะแค่นั้น ผงรสดีเนาะ รสดี รสดี อุ้ย น้ำตาล แค่นี้พอนะ เดี๋ยวจะหวาน แล้วก็ น้ำปลา กาวนะ ระวังจะเค็ม <laughs> เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามชอบนะคะ อันนี้พริกแกงเผ็ด อ่า อีกสักหน่อย อืม ใส่มากก็จะเค็มอีก <laughs> ใส่มากก็จะเค็มอีก เดี๋ยวย่าจะเติมอันนี้อีกสักหน่อยนะ กะทิ อืม พริกไว้ข้างหน้าวางข้างหน้าย่ายังไม่ได้หั่นเลยเนาะ เดี๋ยวว่าจะ อันนี้ อันนี้ก็ใส่หอมแดง หอมแดงซอยเนาะ คนไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ คนไหนชอบก็ใส่ ใส่ก็ดีนะ อร่อย หอมแดง ใส่วุ้นเส้นไป นี่ย่าจะเอานี้คนอ่ะ ใส่ไปชิมไปนะ ใส่ไปชิมไปนี่ ตัวเอกมาแล้วนี่ นี่นะคะ เดี๋ยวคันนี้ย่าก็จะเอาไว้วางข้างหน้าด้วยเนาะ อืม อันนี้ เอาไว้ปิดหน้าสักหน่อย นี่ ไข่มดแดงห่อหมกไข่มดแดง น่ากินไหมคะ อร่อย รับประกันว่าอร่อยแน่นอนค่ะ นี่นะคะ ชุบชุบ อืม นี่ค่ะ ตักใส่กระทงได้เลย กระทงย่าก็ทำเรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะ นี่ย่าใส่ถ้วยไปด้วยนะ เพราะว่า กระทงมันหมดเนาะ ย่าทำกระทงแค่นี้เนาะ นี่ นี่นะคะ เนาะ <laughs> มันจะหกเอาให้ได้คราวนี้แหละ ทำแบบ ทำกินเองเนาะ นี่แหละ ทำแบบง่ายๆ จะทำกระทงก็ <laughs> ทำได้แค่นี้แหละ ย่าก็เลยเอาใส่ถ้วยไปด้วย นี่นะคะ ทำห่อหมกแบบบ้านๆง่ายๆ ใส่วุ้นเส้นด้วย อืม ไม่รู้ว่า จะพอหรือเปล่า ก็น่าจะพออยู่นะ นี่ เฮ้ย ช่วย <laughs> คราวนี้เราก็โรยด้วย ไข่มดแดง อืม เพราะว่าเราห่อหมกไข่มดแดง เราก็ต้องใส่ไข่มดแดงเน้นๆ อืม นี่นะคะ แล้วคราวนี้ก็จะเตรียมเป็นนึ่ง นี่ น่ากินไหม ทุกคน เเดี๋ยวมารอตอนสุกกันนะ <laughs> มารอดูตอนสุกกันนะคะ ไปเลย เอาไปนึ่งเลย อืม นี่จ้า นี่จ้า ห่อหมกไข่มดแดง เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนสุกกันได้เลยนะคะ
มันคือแก้วปกติแต่ยุคสมัยนี้แก้ว อ้วน
แก้วนี้ยังได้แค่นี้เลยนี่คือแก้วปกติแล้วนะ